การปฏิบัติสมาธิและการเจริญสติ ปฏิบัติธรรมชั่วคราว ชีวิตต่างไปครู่หนึ่ง เจริญสติอยู่เรื่อยๆ ชีวิตเปลี่ยนแปลงตลอดไป ถาม ชีวิตมีเรื่องยุ่งเหยิง มีผลต่อการทำสมาธิให้สงบใช่ไหม สังเกตตัวเองว่า ถ้าวันไหนไม่ค่อยยุ่งกับใคร หรือมีเหตุการณ์ที่ไม่น่าพอใจ วันนั้นก็จะทำสมาธิได้ไวขึ้น วันไหนยุ่งเหยิง แล้วมีสติรู้อารมณ์ยุ่งเหยิงบ่อยๆ เห็นว่ามันไม่เที่ยงได้บ่อยๆ ก็จะมีผลให้สติคมขึ้น และช่วยให้ทำสมาธิได้ไวพอๆกัน หรืออาจจะดีกว่าวันที่ไม่วุ่นก็ได้ครับ เพราะจุดออกตัวในการทำสมาธิที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใด คือการวางสายตาไว้ถูก การตั้งมุมมองภายในไว้ถูก เช่น เมื่อฟุ้งอยู่เรามีท่าทีอย่างไร ระหว่างปฏิเสธ รำคาญ กับยอมรับ และสังเกตความไม่เที่ยงของมัน มุมมองนี้จะเป็นทิศทางที่เดียวว่า สมาธิจะติดวนอยู่กับที่ หรือเจริญขึ้นเรื่อยๆ ถาม เวลานั่งช่วงแรกหลังตรงดี แต่พอนั่งไปเรื่อยๆ ตัวจะเริ่มงอ แต่รู้สึกสงบ เราจำเป็นต้องจัดท่าให้หลังตรงไหม คอตั้งหลังตรงเป็นส่วนหนึ่งที่ร่างกายปรุงแต่งจิตให้ทรงอยู่กับความมีสติครับ แค่สังเกตตามจริงว่ากำลังหลังงอ สติที่เกิดก็จะค่อยๆยืดหลังขึ้นตรงได้แบบไม่ต้องฝืนครับ ถาม แสงสีวาบวาบต่างๆ บอกคุณภาพสมาธิจิตเราขณะนั้นได้หรือเปล่า หรือเป็นเพียงการปรุงแต่งเท่านั้น แสงสีไม่ได้บอกคุณภาพครับ แต่ความตื่นเต็มมีสติพร้อมรู้ อันนั้นคือคุณภาพทางพุทธเรา แสงสีและแม้แต่ความสว่างจ้า ถ้าถูกรู้ว่าสักแต่เป็นความปรุงแต่งจิตตามเหตุปัจจัย ก็จะเป็นเครื่องบอกความไม่เที่ยงชิ้นหนึ่ง มันอาจพัฒนาเป็นสว่างชัดขึ้น หรือเสื่อมลงเป็นสีหม่น แต่จุดสรุปคือสติจะตื่นตัว รู้ในที่สุดว่าแสงสีไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ไม่อย่างนั้นทุกคนที่เริ่มเจอจะคิดว่า นี่เราทำได้ นี่เราถึงหลักไม่อะไรอย่างหนึ่ง จริงๆไม่ได้ถึงอะไรเลย แสงสีช่วงแรกๆที่จิตยังผูกกับประสาทตาแนบแน่นนั้น เป็นการทำงานของสมองล้วนๆ คิดก็ได้ว่าเรากำลังเจอสมองล่อให้เขวออกนอกทาง ถาม นั่งสมาธิดูลมและลมหายใจเข้าออกทียิบเลย พอสักพักจู่ๆลมก็หายไปเหลือแต่ใจเด่นๆ ความรู้สึกกว้างขวางโล่งไปหมดความคิดก็ไม่มีเป็นอยู่สักพักพอความคิดกลับมาก็สงสัยว่าเป็นอะไรผมเพ่งลมมากไปหรือเปล่าทำไมจึงหายใจได้ถี่ขนาดนั้นครับ เป็นการหยุดคิดชั่วคราว ความรู้สึกกว้างโล่งสะท้อนถึงสภาพจิตที่ตั้งมั่นแผ่กว้างชั่วคราวครับ อย่างไรก็ตามการหายใจถี่ไม่ดีเท่าหายใจช้า ยาว ลึก ด้วยความยืดหยุ่นของกายและใจที่สอดคล้องประสานกัน คุณจะพบว่าการหายใจถี่ไม่ได้ช่วยให้สงบจริงหรือนานพอจะเอามาช่วยเจริญสติ ขณะที่ลมหายใจยาว ช้า ช่วยให้เจริญสติในชีวิตประจำวันได้ง่ายกว่ามาก ถาม ตอนนี้เริ่มเห็นกายไม่ใช่กายเรา เวลาเดินจะเห็นว่ากายเดิน จิตส่วนหนึ่งแยกออกมา คำถามคือ อย่างไรจึงเรียกว่าเป็นวิปัสสนา แค่เห็นว่ากายเดินไม่ใช่เราเดิน ก็นับว่าเป็นวิปัสสนาแล้วครับ คือเป็นสภาวะที่จิตยกขึ้นสู่การเห็นว่า รูปสักแต่เป็นรูป นามสักแต่เป็นนาม เป็นต่างหากจากกัน เห็นแค่นั้นก็อยู่กับความรู้แบบนั้นไป เซไปก็เอากลับเข้าที่รู้นั้นด้วยกำลังสมถะ และความรู้เห็นอื่นๆที่จะก่อให้เกิดการถอนความยึดของจิตจะปรากฏเองโดยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มครับ เช่นจะเห็นชัดขึ้นเรื่อยๆ จากรูปรวมเป็นการขยับเป็นขณะขณะ หรือรู้สึกถึงอาการทางกายแล้วกลายเป็นมีความอย่างลงทราบว่านั่นเป็นแค่ธาตุที่มาประชุมกันไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันถาวร แต่ละการเห็นขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยเฉพาะหน้า หน้าที่เราแค่เห็นรูปกับนามหรือกายกับใจเป็นต่างหากจากกันด้วยจิตรู้ก็พอแล้ว